ใครไปเจอแบบนี้ที่บ้านสวยๆหลายๆแสน ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่สวยๆหลักล้านนะครับ นี่เลยวันนี้พาทุกคนมาดูนี่นะครับ นี่เป็นสมเด็จ นางพญาจังหวัดพิษณุโลก เป็นพระเนื้อดินทรงสามเหลี่ยม พระองค์นี้เป็นพิมพ์เทวดานะครับ มีหลายพิมพ์ครับ สวยๆหลายแสน อันดับแรกนะครับ ถ้าเราซูมดู เราจะเห็นว่าเป็นพระเนื้อดินที่มีความหนึกนุ่ม มีเม็ดกรวดดินลอยอยู่ตามผิว พระที่กดลึกๆจะมีใบหูยาวลงมาถึงไหล่เลย และวงแขนจะค่อนข้างชัดลึก แขนอีกด้านหนึ่งจะยาวลงมาถึงขาด้านล่าง แต่องค์นี้ขาค่อนข้างสึกผิวพระต่างๆ ผ่านการใช้มา ต่อไปเรามาซูมดูตรงเนื้อนะครับ นี่ในพระเนื้อดิน พระนางพญาเนี่ยจะมีเม็ดกรวดลอยอยู่ตามผิว และมีธรรมชาติในการที่ผิวเนื้อดินเนี่ยมีการแยกๆเป็นธรรมชาติของเนื้อดินนะครับ เม็ดกรวดต่างๆเนี่ยมีขนาดไม่เท่ากัน มีทั้งเล็กทั้งใหญ่อ่ะต่อไปเรามาดูด้านหลังเห็นไหมครับ เม็ดกรวดเนี่ยเล็กใหญ่ไม่เท่ากันนะ เดี๋ยวเรามาซูมดูด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ เม็ดกรวดลอยขึ้นเป็นธรรมชาติของพระรุ่นนี้ องค์นี้ด้านหลังถือว่าผ่านการใช้นะครับ เห็นไหมครับ เม็ดกรวดยิ่งลอยขึ้นมานะด้านหลังธรรมชาติของพระรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นหลุมเป็นบ่อ นี่ดูอย่างเม็ดกรวดก้อนนี้ใหญ่เบ้อเร่อเลย ใหญ่กว่าเม็ดอื่นๆเยอะเลย นี่นะครับ แล้วลองถอยออกมาเราจะเห็นว่านี่เห็นไหมมันมีเหมือนรอยเหมือนรอยนิ้วมือนะครับ บางๆ ด้านหลังของพระรุ่นนี้จะชอบเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะแปะภาพด้านหลังพระที่ไม่ได้ผ่านการใช้ไว้ ซึ่งตรงนี้สำคัญมากนะครับอ่ะเดี๋ยวตะแคงดูอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมเป็นรอยเหมือนรอยนิ้วมือเลย ต่อไปเรามาดูด้านข้างนะครับ พระสมเด็จนางพญาเนี่ยด้านข้างเป็นเอกลักษณ์มากๆ เราจะเห็นว่าพระมีความแน่น เนื้อพระที่กดเข้าไปในบล็อกพิมพ์จะแน่นมากๆ ด้านข้างส่วนมากจะไม่ค่อยมีเม็ดกรวดลอยขึ้นมาชัดเจนเหมือนด้านหน้าและด้านหลัง อันนี้อีกด้านหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเราจะเห็นรอยสับด้านข้าง เป็นการตัดขอบพิมพ์พระ เป็นเหตุผลที่สมเด็จนางพญาบางองค์ดูเล็กดูใหญ่ได้ นี่นะครับ และตามซอกเนี่ยในพระเนื้อดินเก่าๆ เราจะชอบเห็นแบบนี้ก็คือการลงรักเป็นสีดำๆ เป็นการถนอมเนื้อพระของคนโบราณนะครับ นี่ตามซอกเราจะเห็นเห็นไหมครับเนี่ยเป็นแผ่นดำๆบางจุดนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะรูปทิ้งไว้ในพระบางองค์ที่ไม่ได้ผ่านการใช้แล้วมีการลงรักทั้งองค์ นี่เรามาดูมุมล่างนะครับ มุมล่างก็เป็นเหมือนขอบข้างนะครับ เห็นไหมเนื้อดินจะค่อนข้างแน่น เม็ดกรวดจะไม่ค่อยลอยและตามขอบข้างนะครับ ด้านล่างก็เหมือนกัน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสมเด็จนางพญา ใครที่ดูคลิปนี้จบก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ